นี่คือเส้นทางจากบ้านเหียงครับพี่น้อง ไปบ้านโนนแดง มีโนนแดงเหนือโนนแดงใต้ด้วยเนาะ ข้าแรกเขาไป โนนแดงใต้โนนแดงเหนือ
ไป <laughs> จักนะแม่
บ่จักบอก
แม่น
วันนี้จะถ่ายรีวิวละเอียดเรียนนะครับพี่น้อง เส้นทางก็ค่อนข้างที่จะ ดีกว่าช่วง ไหนมกราบอกเข้ามา
แม่น
ดีกว่าช่วงนั้นช่วงนั้นมามีแต่ไงครับ ช่วงนี้ใครเนี่ยฝนตกอยู่ประมาณ 2-3 เทื่อ ประเทศไทยฝุ่นลดหน่อยลงครับ บรรยากาศก็เหมือนอีสานบ้านเฮาครับ เหมือนทางอุบลที่บ่าวโจไปเลาะ โอ้อันนี้ตกหลุมนี่ก็ เมื่อคืนเนาะ นั่นกับภูเขาภูลำเขามั่งแม่นบ่
แม่น
เฮาอยู่ทางบุญทลีเฮาสิเห็นนะครับลงเนินบ้านโนนสวรรค์ ก็สิเห็นภูลูกนี่แหละพี่น้อง ถ้าจำบ่ผิด ผู้ใดเคยมาแถวนี้ก็คอมเมนต์บอกกันในเด้อสวัสดีพี่น้อง ฝั่งลาวครับทุกท่านทุกคน โอ้ใส่แบบนี้เลยบ่ อันนี้เขาเจ้าไปใส่นอนี่
มันบ่ เมื่อสวนบ่
มาสวนบ่
<laughs>
รถพังบ่ บรรยากาศเส้นทาง จากนี้ไปโน่นแดงประมาณ5 โลเนาะ
แม่น
5 กิโลครับ
นี่มันตัดลักว่า ลักละ20 บาทเนี่ยครับนะ
20 บาท
แม่น
โอ้จะเป็นในเงินอย่างเนาะ20 บาทนึง
<laughs>
ก็ต้องเฮ็ดนะมันบ่มีทางเลือกเนาะ
ก็แม่น
คนเฮาทางเลือกบ่หลาย
เฮ็ดไปแล้ว
ก็มีโอกาสก็ต้องเฮ็ดไป
ได้เลี้ยงครอบครัวไปซั่นติ
แม่นอยู่ ให้เงิน20 บาทนะหาซื้อหยังก็ยากได้ลาวเนาะ
แม่น
แต่ก็ได้น้อยๆมารวมๆกันก็พอได้ซื้อได้ ระหว่างทางที่เราเดินทางก็ยังมีบ้าน คนอยู่เรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ก็บ้าน ส่วนมากแล้ว 50% จะเป็นบ้านยุคสมัยใหม่บ้านทรงโมเดิร์น บ้านทรงเก่าๆก็ยังมีพอให้เห็นอยู่ครับ โอ้มันซ่อนแต่ทางนี่ละนี่
ตายนะ
ซ้ายขนาดนี้ โอนจักบ่
แม่น
ถ้าพ่อใหญ่เหี่ยวเราดังนะคือสิมีแต่คนมาหาเราเนาะ
แม่นจะได้เอา
มือหนึงเราดังแน่เลยถ่ายบ่อยๆจริงๆ
แม่น
แต่ก็ตาลิโตนเรา อยู่ผู้เดียวเนาะ
แม่นอยู่ผู้เดียว
70ก็ถือว่าเราแข็งแรงเติบ บางคน70นี่ย่างจังซี่บ่ได้เด้บัดนี้ เรายังคล่องว่องไวอยู่เด้
<laughs> ขี่รถเลาะชุดเด้รถซาเล้งเราน่ะ
รถซาเล้งนะบ่
แม่น
เราเฮ็ดอาชีพหยังล่ะ
บ่ได้เห็นหยังแล้วก็
แล้วก็มีเงินมีคำใส่ปกติ
บ่จักเด้อเราก็สิมีลูกมีหลานอยู่บ่
เนาะ
สิมีลูกมีหลานนั่นล่ะ มาหยิบมายื่นให้มันบ่
ผู้สืบทอดมรดกเนาะ
เด้อ
ผู้ใดสืบทอดผู้นั้นเบิ่งแยง
มีลูกมีหลานเราแหละเราไปหาเองกินเองคงบ่ได้ใช้หยังสมมุติว่าแม่นบ่
แสดงว่าเงินบ่ค่อยได้ใช้ปานใด
แม่น
ส่วนมากพี่น้องฝั่งลาวก็หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ ก็ซื้อก็จะส่วนน้อยเพราะว่าของแพงโออิชิขวดหนึ่งมาพี่จะบาท35บ่ บ่แม่น40พุ่นบ่
30 บาท
30 บาท
30แม่น
รวมภาษีอีกเด้ ชมบรรยากาศเส้นทางครับพี่น้อง ระหว่างที่เราเดินทาง ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง นี่เป็นเส้นทางหลักเลยครับ กระซำเส้นทางบุญทลิกบ้านน้องแสง บ้านโนนสูงแบบนี้ล่ะเส้นทางหลัก แต่บ้านเฮามันเป็นทางดำแล้วทางพูดบ้านเฮียงก็เป็นทางดำอยู่ แต่ว่าเส้นทางแบบนี้มีเสน่ห์ครับ บุญทลิกก็เหลือหลายอยู่ทางไปไฮ่ไปนาแบบนี้ มื้อนี้โชคดีอากาศบ่ร้อนปานใดนี่ เมื่อวานก่อนร้อนหรือว่าบ่ทันร้อนวะ
ยังพันฮ้อนเป็นตัวไอ้พุ่นละ
อ๋อ พูดมีคนปลูกมันอยู่บ่ โอ้เขาเจ้าปลูกมันพี่น้อง เขาเจ้าว่าก็ปลูกมันหลายมันสำปะหลังนั่นเลย ยางพาราบ่มีนะแถวนี้เนาะ
แม่นนี่ต้นน้อย
นี่ก็ส่วนหน่อย โอ้นี่ไง ยางพารามีอยู่ส่วนมากปลูกมัน 90% เป็นมันสำปะหลังครับ
ปลูกมันเฮ็ดนา
เฮ็ดนา
จักหน่อยนี่เบิดเดือนนี้ก็เริ่มลงไร่ลงนาพี่ล่ะ
ลง ไร่ลงนาแล้ว
แม่น
อีกหน่อยก็เขียวเนาะเส้นทางเนาะ อันนี้ก็เริ่มเขียวแล้วเด้นี่
ลั่นไปลัดผ้าเขา
เออไปหน่อยก็ไปซื้อเฮ็ดนำบ่
<laughs>
เออไปไหนโอเคเลยมานอน เส้นทางมีสองเวนครับทางด่วนอยู่ข้างบน อันนี้เป็น <laughs> มันกลายเป็นทาง โอ้นี่บ่ทางฝนสิไปแนวนี้เลยบ่ โอ้นี่ฝนตกแล้วเด้พี่น้อง มีฝนแล้วครับ งัวเขาเจ้าก็สิปล่อยแบบนี้แหละพี่น้อง ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติ
เบิดเดือนนี้ก็เริ่มจับงัวแล้วบัดนี้
จับงัวไปใส่ไว้ป่า
บ่แล้วจับเลี้ยง
จับเลี้ยงในคอกเลย
เออเลี้ยงกินวัดไปกินบัดนี้รัดได้บัดนี้
มันสามารถจะไปกินข้าวบ่มูล
แม่น
โอ้เขางัว เกียง สังเกตต้นไม้บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ บ่คือฝั่งไทยพี่น้อง
บ่เขาเฮ็ดให้เด้เขา
เขาเจ้าพากันเฮ็ด
ตัดทิ่มหมด
ตัดกิ่มเฮ็ดให้ แต่มันจะฮ้อนตรงหน้าฮ้อนเนี่ยฮ้อนแห้ง พูดถึงมันกับพ่อๆกับไทยนั่นล่ะแผ่นดินเดียวกันเนาะมันฮ้อนเนาะ แต่ว่าทางนี้ก็อาจสิฮ้อนหน่อยนึงแรงน้ำหน้าเนาะฮ้อนบ่ค่อยมีเขื่อนเนาะ เขื่อนบ่ค่อยมีทางนี้ ทางบ้านเฮาก็เขื่อนหลายครับพี่น้องเขื่อน ยามฝนบ่ต้องเว้าถึง ลงบวกเลยบัดนี้ อันนั้นเป็นกองขยะบ่นะ มันเป็นทางเวียงบ่
แม่นรถหนักต้องลงทุน
เอารถนะต้องลงพื้นโอ้ยมีกองขยะ ทำไมเขาขยะมาทิ้งแบบนี้เนาะ เต็มอยู่ เขาสีลงเนาะ เขาต้องลงครับพี่น้องมาหอดนี่ เพราะว่า รถหนักไม่สามารถขับผ่านได้ เราก็หนักด้วย <laughs> ไปเลย สะพานครับพี่น้องสะพานข้าม เอารถใหญ่มาได้บ่เอารถใหญ่ต้องไปทางพุ่นบ่ ให้เรามาก่อน ข้ามได้อยู่มันเป็นขัวเล็กพี่น้องแล้วก็ปูพื้นด้วยไม้ ตอนนี้กำลังมา ไปใส่พอ เมื่อบ้านโนนแดงสิไปเที่ยวบ้านโนนแดงคือกัน ไปพี่น้อง ย่างข้าม มีน้ำแล้ว ฝนตก โอ้สะพานใหม่ ขัวใหม่ สมัยก่อนบ้านเฮาก็เป็นแนวนี้แหล้วเนาะ บ่าวโจท่านอยู่ทางเหนือนะพี่น้อง แม่นครับ เที่ยวบ้านโนนแดง
มาจากฝั่งไทยบ่
มาจากฝั่งไทย
เอาไปเที่ยวเบิ่งไปเที่ยวเบิ่ง
โอเค มาแบบนี้เขาก็ได้ถ่ายทอดให้โลกฮู้เนาะ ว่าแต่ละพื้นที่เป็นแนวใด
ไปรอลิ้นโนนแดง
รู้จักบ่
แม่น
อ๋อ
ปลูกแล้วนะ
โอ้ปลูกมัน นี่เขาเจ้าบ่พากันติดแผ่นป้ายทะเบียนเนาะเขาบอกให้ติดเป็นบ่
แม่นค่อยติด
อ๋อมันหล่นมาจากไหน นี่มีการไถ รถไถก็มีแมันบ่ไถนี่
แม่น
มีเนาะบางเจ้ามีก็มีเนาะ
หลาย
รถไถเด้
รถไถใหญ่หลายรถไถคูโบต้า
อ๋อ มาถึงทางนี้ทางยาก พูดถึงว่าก็ยากทุกจุดเลยเนาะที่เขามา
ปลูกแล้วบ่ได้แน่
โอ้มันกับปูแบบนี้เลยล้อมบ้านเจ้าของเลย ปลูกอ้อมบ้านได้ตัวนี้
แม่น
สิบ่ยุ่งโลกบ่หน้าฝนมา
นี่เอามาแล้ว
บ้านหลังนี้หลังไงเนาะ ทางเข้ามาครับพี่น้อง โอ้ข้างในพวกก็ยังมีบ้านอยู่ นี่หอดบ้านโนนแดงแล้วมันบ่
แม่นเข้าบ้านโนนแดงแล้ว
บ้านโนนแดงแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าก็พากันเฮ็ดหัวอยู่เด้ บ่คือทางอีสานบ้านเฮาบ่ค่อยมีหัวพี่น้องแต่ทางฝั่งลาวพี่เขาเจ้าพากันเฮ็ดหัว แบบดีเลยนี่ สามารถกันสัตว์กันหยังได้เบิด นี่โกดังซื้อมัน โอ้มีหอรถตัก แล้วเป็นเศรษฐีบ้านนอก โอ้ บ้านหลังนี้ เลี้ยงแบ้ อันนี้ด่านเก็บเงินใช่ปะ
บ่แม่น ป้อมทหารเพิ่น
ของทหารเพิ่น
ทหารเพิ่นเฝ้า
ต้องลง
แต่ละขัว แต่ละขัวต้องมี ป้อมเฝ้า
อ๋อ ทุกขัวต้องมี
แม่น
เจ้าหน้าที่เฝ้าเนาะ เขาสิย่างข้ามพี่น้อง อันนี้เป็นจุดเฝ้ายามของพี่น้องทหารเพิ่น ถึงสะพานขัวใหม่ ขัวเหล็ก แม่นอยู่ คานนั้น คานเหล็กอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าไม้ที่ขวางแบบนี้นะพี่น้อง เป็นไม้เบิดเลย ไม้ต้นใหญ่อยู่ข้างล่างพี่น้องเห็นบ่ แต่ว่าคานยาวไปทางซี้ พาดข้ามแม่น้ำนี่เป็นนั่น เอิ้นว่าหยัง เป็นนั่นเหล็กเบิด เหล็กแบบนี้ ทางพุ้นก็เป็นเขื่อนอยู่ เป็นเขื่อนเป็นหยัง ทางนี้ก็เป็นแหล่งน้ำ เป็นหินเป็นผาคล้ายๆ ทางโขงเจียม ทางอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้อง มีรถข้ามมาอยู่ นี่คือการเดินทางของบ่าวโจพี่น้อง มาเที่ยวลาวใต้ มาบ้านโนนแดง เดี๋ยวบ้านโนนแดงสิถ่ายรีวิวให้อีก EP หนึ่งพี่น้อง อันนี้เฮาเบิ่งบรรยากาศ เส้นทางระหว่างที่เฮาเดินทางมาก่อน รถนะครับ ต้องลงมาทางนี้พี่น้อง ลงไปฮอดพุ้น จะมีพะลานหินแล้วก็ข้ามไปทางพุ้น บ่สามารถข้ามมาทางนี้ได้ เพราะว่าอาจสิรับน้ำหนักบ่ได้พี่น้อง กะซั้นมันสิพัง ทางนี้กำลังไถ เพื่อที่จะปลูกมันมั้งนี่ เขาเจ้าพากันปลูกมันหลาย เขาเจ้ายังพากันใช้เส้นทาง ใช้หยังก็ใช้รถไถเดินตามอยู่ คือบ้านเฮาสมัยก่อน โอ้ บ้านหลังนี้ก็งามเนาะ บ้านเศรษฐีตัวนี้ ไปต่อครับพี่น้อง มักฮั้วแบบนี้ ฮั้วแบบบรรยากาศเก่าๆ แบบนี้พี่น้อง โอ้ร้านค้าขายของชำร้าน ลังเบียร์เต็มๆอยู่ <laughs> นาน <coughs> สงกรานต์คือสิขายดีเนาะ ปั๊มน้ำมัน
อู้โศกก็ยิ่งใหญ่กัน
โอ้
เลิกขนาด
ลงไปจังได๋ ได้เบิดเนาะเลยแตกเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เข้าไปในหมู่บ้านบ่นี่
แม่น
อ๋อ อันนี้เขายังอยู่เขตรอบนอกแม่นบ่ หรือว่าฮอดทางโค้งแล้ว
แม่น
ทางโค้งที่เฮาอันกินเฝอน่ะแม่นบ่
แม่นฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว
เดี๋ยวเราสิเข้าในนี่บ่
อันนี้เข้าไปในหมู่บ้านพี่บ่
แม่นหมู่บ้านหลาย
มันแบ่งจังไดโนนแดงเหนือโนนแดงใต้บ่คือ
จักก้อยกับบ่จักคือกัน
ฝั่งนี่บ่จักคนละฝั่งบ่
แล้วเขาแบ่งกันจังได
กินน้ำยังเย็นๆอยู่บ่
แล้วเจ้าสิเอาบ่
ไปบ้านจะเอาอยู่บ่
บ่ค่อย
เอาจะไปบ้านเฮียงกันเลยเนาะ เมื่อยไว้ย่างปลาขี้ไส้เว้ย
<laughs> มันนอนแดดแน่
ฮ้อนแดดนำ
เป็นจังได คักอยู่บ่
ฮะ
คักอยู่บ่ล่ะ
ไปบ้านเฮียงข้าวหนึ่งกลับเลย มาเบิดมือบ่ได้ดอก ตายพอดี
<laughs> รถน้ำเขาก็ลงตาม
ข้ามได้อยู่มั้ง ลองโซ่ฝีมือเบิ่ง
ลองเบิ่ง สู้มี ตะปูมันหลาย
โอ้ตะปูโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวนี้
แม่น
เพราะว่ามาลาวต้องมาหน้าฝนเนาะ จังเย็นกับหน้าหนาวแม่นบ่ หน้าประมาณพฤศจิกามาเป็นตาม่วนเนาะ
แม่น
พฤศจิกาช่วงนั้นอากาศบ่ร้อน เย็นๆสบายๆ
ฝนมันแห้งทางยากเว้ยบ่มาแล้วเว้ยน้ำฝน
อ๋อ
ได้ปลดเกิบย่างนะทางดีๆล่ะ
ถอดเกิบย่างเลย
<laughs> รถจักรก็ยังไปยากนะ
แม่นบ่ ด่าบ่
อืม
โอ้นี่ครับเร็วเลย โอ้สิ่งขนาด เนาะไปไสเนาะ ฝนสิตกเลยนี่
แม่นครึมๆมาแน่อยู่